หลับตาหลับตา อืมอืม อืม อืมรสชาติเนาะ มันยุ่ยยุ่ยยุ่นยุ่น มันหนุ่นหนุ่นเหมือนไข่ตุ๋น รสชาติเครื่องเทศ กินแล้วต้องกินให้หมดด้วยอ่ะ แม่จ้าน แอปอ่องอ๋อ ใครทายถูกคือรุย ใบให้ เป็นสัตว์สี่เท้า โครงสร้างเดียวกับ อุดอุด เป็นส่วนไหนของอุดอุด ทายออกยัง ทายออกเปล่า ดู อีกทีไป ลืมตาบ้าง ดูมันกินเข้าไป อืมแอปอ่องอ๋อ อืมทายถูกแล้วใช่ไหม เจียนอยู่ที่หางดงเชียงหมุยแน่นอนอาหารจุ่มนี้ต้องเป็นอาหารจุ่มที่เป็นจางเจือ เดี๋ยวตามด้วยหมู สามชั้น อืม แล้วก็ตุบตุบคือตับ ดู โหมันคือตับบ้านไหนวะเนี่ยเขาทำกันอย่างเงี้ยก็บ้านนี้เนี่ยแถวแถวนี้แหละ ภาคนี้แหละทำอย่างเงี้ยเออแข็งโป๊กเลยอ่ะ น่าจะตับอ่ะแหละ ตัดอ่ะตัดไม่ใช่ตับ โอเครสชาติ รสชาติเป็นตัดเลย แต่ต้องรับผิดชอบตัวนี้ให้หมด โอ้โห ตับทำไมมันรู้สึกความรู้สึกถึงแบบได้กิน กินจากในไส้ในตูดในตับในตูดหมูอ่ะ ในตัดหมูเลยอ่ะ ความรู้สึกเหมือนเราเข้าไปอยู่ในในในตัวหมูแล้วไปอยู่ในตัวหมูในท้องหมูในตัดหมูอ่ะไม่ใช่เหม็นคาวนะ ไม่ใช่เหม็นคาวแต่ว่าแบบ แอปอ่องอ๋อว้า ยิ่งกินมันยังไม่หมดเลยอ่ะ พอเหอะไม่ไหวแล้ว เฮ้ ฝากไว้เปิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้เราไม่ต้องไปเดือดร้อนทางตรงทางอ้อมมันคือสมองหมูนั่นเอง <laughs> แอปอ่องอ๋อเออเล่นเจียนไปไม่เป็นเลย